สวัสดีครับ ทักทายกันยามค่ำคืนนะครับ ค่ำคืนนี้นะครับ ผมก็จะพามาชมใบเขียวๆของเอื้องสายหลวงใต้นะครับ เป็นเอื้องสายหลวงใต้ที่ผมเพิ่งจะปลูกในปีนี้นะครับ ไม้ชุดนี้ก็จะเป็นไม้ของจังหวัดพัทลุงนะครับ ชุดนี้ผมก็เก็บมาจากหน้าผาหินปูนนะครับ เป็นภูเขาหินปูนของจังหวัดพัทลุงครับ ตอนผมได้มาก็จะเป็นไม้ป่านะครับลำก็จะเล็กๆแบบนี้นะครับ หลังจากนำมาปลูกเลี้ยงช่วงต้นปีนะครับ ผ่านไป 5-6 เดือนนะครับ หน่อใหม่ที่แตกมาก็จะอวบอ้วนแบบนี้เลยนะครับ หากเราปลูกเลี้ยงนะครับ ให้น้ำให้ปุ๋ยเขานะครับ ก็จะเจริญเติบโตดีมากๆเลยนะครับ ปีเดียวก็สามารถเจริญเติบโตได้สวยงามแบบนี้เลยครับ ดูแต่ละลำนะครับ เขียวสดชื่นมากๆนะครับ อันนี้จะเป็นไม้ชุดเดียวกันนะครับ เป็นไม้จากหน้าผาหินปูนผาเดียวกันนะครับ ผมก็นำมาแยกใส่กระถางแล้วแบบนี้นะครับ ทำฟอร์มกอไว้หลากหลายกอแบบนี้เลยครับ ดูแต่ละกอนะครับ ไม้ชุดนี้ผมก็ปลูกไว้ 10 กว่ากอเลยครับ ใบของเขาก็จะเขียวสวยงามแบบนี้ครับ เขาเคยให้ดอกมาแล้วนะครับ ไม้ชุดนี้ดอกสีเข้มมากๆเลยนะครับ ไม้จากแหล่งภูเขาหินปูนของพัทลุงนะครับ ชุดนี้ก็จะเป็นตัวดอกสีเข้มปากจะบานออกมากว้างๆกลมๆสวยงามมากๆครับ เดี๋ยวเข้าฤดูร้อนปีหน้านะครับ จะได้ชมดอกของเขาเป็น 10-20 กระถางเลยนะครับ เป็นสายหลวงใต้ที่สวยงามน่าสะสมครับ